สงกรานต์ปีนี้ไม่เงียบนะคะ ถนนลาดพร้าวรถเยอะมากเลย ทุกปีเงียบเงียบปีนี้ไม่เงียบนะ ทุกปีถนนจะโล่งมากนะปีนี้ถนนไม่โล่ง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ที่ถนนลาดพร้าวนี่เป็น เหมือนป่าช้าเลยนะคะเหมือนผีหลอกเลยเวลาเดินออกมา แต่ปีนี้คึกคักมากเลย ปีนี้รถวิ่งตลอดเลย อยู่ใต้รถเนี่ยมีทั้งหมดสามตัว เวลาออกไปข้างนอกก็จะซื้อของมาให้เขาสงสารเขาก็โดนไล่โดนตีโดนไล่ เอาตับไปลูกซื้อตับมาให้เอาไหมเนี่ยมาเร็ว เดี๋ยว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 เอาตับให้ลูกมาวันนี้ไม่มีไก่ นี่รถชนนะคะเดินขาเป๋เนี่ย มีคนเอาข้าวมาให้หนูอยู่เนี่ยโอ้เขาคลุกไก่อย่างดีเลยเนื้อไก่นะ เดี๋ยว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 ให้ลูกวันนี้เอาตับมาให้เดี๋ยวนะ มาเร็วมา เอาลูกอ่ะ ตัวหนึ่งไปไหนอ่ะสีดำไปไหนอ่ะหึ กินด้วยกันนะอ่ะ ขาวอ่ะลูกอ่ะ กินด้วยกันนะลูก ห้ามแย่งกันนะ อ่ะ สงสารค่ะทั้งหมดห้าตัวรถชนตายไปสามตัว เหลืออยู่นี่สองตัว ลูกหมาเขาเอามาทิ้งเขาทิ้งอยู่นู่นค่ะข้างถนน ดีนะที่แบบตัวนี้โดนรถชนขาห้อยเลยนะเนี่ยเป็นเดือนกว่าจะหายแต่ยังดีที่มีคนใจดีเอาข้าวมาให้กินนะลูกกินซะ ไปแล้วลูก ไม่ตีไม่ตีเขาระแวงค่ะเพราะมีคนตีเขา ไม่ตีลูกกินซะเนี่ย แต่เขาก็อ้วนอยู่นะมีคนเอาน้ำเอาอะไรมาวางไว้ให้ กินซะลูกวันนี้ไม่มีไก่วันนี้กินหมูเอ้ยกินตับ เขาไม่ขายวันนี้เขาหยุดสงกรานต์ กินซะ ทุกทีจะซื้อไก่มาให้คนละน่องละน่อง น่องติดสะโพก ถ้าตัวนี้ทำไมไม่กินล่ะลูก ทำไมหนูไม่กินล่ะ เดี๋ยวนะลูกนะนี่นี่นี่อ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ กินซะ ดูเขาระแวง ได้ยินเสียงอะไรก็ระแวงนึกว่าคนจะตี ก็กลัวดูสิ กลัวแต่รถชนนั่นแหละ เวลาเขาไล่นะวิ่งข้ามถนนน่าสงสารน่าสงสาร วันนี้กินตับไปก่อนลูกวันนี้ไม่มีไก่ไอตัวนี้กินช้าได้กินไม้เดียว แต่ดีที่มีข้าวอยู่ตรงนี้ข้าวเขาคลุกกับไก่ย่างให้ด้วย ยังดีมีคนสงสารเห็นไหมหนูช้าหนูได้กินไม้เดียวเห็นไหม เรียกมาตั้งนานหนูไม่มานี่นา กระลอกวิ่ง วันไหนนี่เดินออกมาก็จะซื้อมาให้ แต่ดีเขาไม่ผอม โอ้มีคนเอาน้ำไปวางไว้ให้อยู่ตรงป่านั้นเขาจะมีน้ำกินอยู่ตรงป่า หมดแล้วลูกไม่มีแล้วเข้าไปนอนต่อใต้ท้องรถเห็นไหมนี่แหละที่หลบภัยเขา คนเห็นคนก็ไล่ตีเขาก็อยู่ไม่ได้ไม่มีแล้วลูกมันหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วอันนี้หมูอันนี้หมูของฉันเธอกินไปแล้วสี่ไม้พอแล้วลูก ไปละไปนอนต่อไป ไปเดี๋ยววันไหนออกมาจะเอามาให้ไป ไม่มีแล้วลูกมันหมดแล้วต้องสี่ไม้แล้วพอแล้ว ขาขาขา ไปแล้ววิ่งกลับนะ น่าสงสาร นี่มีคนเอาน้ำใส่กระบะเอามาวางไว้ตรงนี้ให้เขากิน ต้นมะขามเนี่ยค่ะต้นมะขามในซอยนี่แหละเราเก็บไปต้มปลา เนี่ยต้นหนึ่ง กำลังแตกยอดเต็มเลย เดินกลับค่ะระยะทางเป็นกิโล เดินเข้าซอยเดินออกปากซอย น้องยิ้มไม่ขายของแล้ววันเนี้ย กระถินเนี่ยถ้าหน้าบ้านที่เรามาเก็บกินบ่อยๆ ถึงบ้านแล้ว กระถินเราโตแล้วจะได้กินแล้ว มะเขือพวงก็ออกดอกดีจริงเลย ดูชมนาทค่ะชมนาทเต็มต้นเลยบานเต็มต้นเลยหอมมากเลยเลย หอมเต็มต้นเลย มะนาวเราออกลูกกำลังจะเริ่มโต ส้มจีบ